สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ เจอกัน อี พี สอง
คนสะพายอ้อยเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
Cuma mau doa,
<laughs> ฮะ
cuma mau doa. Dia tahu tuh. Dia nulun dosa.
<laughs> ขายไม่ได้บอก เล่ขายอ้อยอยู่ กันไหม
ตัวจอนะ ไม่ใช่ประมาณนั้น ทักเพลงกับอะไรไม่กลัว แล้วจะพี่แล้ว
หมอก็ต้องถ่ายตรงนี้ไง
ชอบแล้วก็จะ
เออ <laughs> บนน้ำออกด้วย
ทำไมในจีขนาดนั้น เทพนะ ที่บุญนาวะ
อากาศทางดุงพี่เตยไอ
อะไรคือซ้ำ
สุดยอดเรา
แต่เราบริเราลืมเตะอะไร คนแพ้ไม่เป็นไร
<laughs> คนขาย อ๋อหลุมเยอะ เสียงมาวะ
Namanya apa?
เสียงมายามปะ
Eh,
เอ๊ะ
yang apa? Semua mau. Semua kok geli.
เออคือวะ
Yang kayak kanan nih dang.
โอเค
มุกนานนะรู้ทาง
ดูไงคุณคุณนะ เออ
บัวดบลุง
อาเจียงนาวะ พิษเคยแม่ดิ
ฮะ
เคยแม่ดิ
ทำไม
ลุงแม่ลุงคุณคุณ
มันเป็นแมวคลิปเลย เออใส่ได้หรอ
อืมลงน้ำ
ตามความดิเข้าปลาเลย
ลงน้ำเออเออ
ตามความดิเข้าปลาเลย
นี่เขาลุงทอดจะได้นี่
นะ
นี่เขาก็ตา
เอ๊ะลูกกุตะ
เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้แยกตัวตะ
พี่ปะกี้ปะ
ไม่เขาก็ตานี่
ฮะ
โอ้ผมมัดกินเออ
เปิดของโกโต
เดี๋ยว
ไอ้ที่เรียก
โกตะ
เดี๋ยวจี
กระตุ้ม
เดี๋ยวจีเลย
กระตุ้มมันเนี่ยโบ
นี่ ลายดูกับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
โอ้ตัวเอง เออเดี๋ยวก็เต้าตุ๊กเส้น
เสียงหมอวะ
นี่นะพี่น้อง
เสียงนักลีนะกี้
นี่เก่งเหรอ
อุ้ยทุนหัวเยี่ยแตก
ยังไง
ทุนหัวเยี่ยแตก
เดินไปเดินมาปวดฉี่
ฉี่แตก
นี่คือปวด
ฮะ
นี่คือปวดของฉันนะ
<laughs> เสียงช้างร้อง
คือหมดเยอะ
ให้เต้นได้เท่า
เอาว่าไปเยอะ
วันนี้เดินไกลครับ
อยากฝึก ไอ้คืออะไร อุ้ยไอ้นั่นคือไอ้อ่อมเหรอ
ตุ๊ แล้วกันเราทางศูนย์กินนะ
ออกกำลังกาย
เราเราฟังลุงกับบอสลองมือมือเกี่ยวอะไร
ดุงตาบอส
เดี๋ยวจะกำลังดี
ทางนี้ไปทางนี้ยังไม่ได้เจอ
แต่ว่าทางเราทำดังดี
นี่คงยังไปเจอเลย
รถ
ผมเราที่ทำตู้ที่ได้เดี๋ยวจะ
รถรถปิอัพรถปิอัพ
ไอเรียบข้างละ ไอเรียบไอเรียบข้างละ
เราต้องลบให้เขา
ไอเรียบข้างละ
เขาใหญ่กว่า
ไอเรียบให้คุณดูได้ดูดูไอเรียบข้าง แต่โฆษณาดิ เออปากปากไอ้มูดีนี่ ลองดูทำตัวข้าง
ประเทศไปเลยบอกกระจก ไทยนะ
มือทางนี้ เออ
คนแค่ไอ้คนเราเดียว
คนขาย
เฮ้ยแพะยิงแพะยิงคนละเท้า
ยกยกยก
<laughs> รองเท้าคนละ
อุ้ยเท่จะ
แกมโบเนาะแกมโบเนาะ
ข้าง
เอาต้องเทียมลง
รองเท้าคนละสีค่ะคนขายอ้อย
ตะกี้มันก็เซอร์มาลงกองเก่งด้วยครับมาลงกองเก่ง
ยกยกกันเจียง
คือแกมคือแกมโบอ่ะโอ้เอามาแอดด้า
เอาอีกต้องกันเจียงเลย
เอามา
ด่าเฮ้ยเทเฮ้ย
เฮ้ยเราวัดป้าบ่อีกตุ๊
ไม่ต้องไปกูงง
ฮะ
ทำมันป้า
เอาเจ้าตู้บ่
ลุยสุดบัว
เอ๊ะเราที่โค้งถนนเรียนตู้บ่
โรงเรียนสุดบัว
เอาละกรอบกันก่อน
นะ
ตรงที่เราเป็นเลย
ไอชอย
ได้บ่
อืมไอตอนไอกวาดไอตอนไอดีดี
ไอ้ที่เอามา เอื้อจังมันดูแม่ดันดันดัน
ตุงามทางตุตุ
ไปกำมือเลยค่ะจอดู
โอ้ลอยเจ้าซ้ำเลย อ๋อแน่นอนเลย
จะจมนะเองเท่เลย
ไหนซอยกิโลพันหนึ่งด้วย
เอื้อจอเองเหรอ
ละเอียดนะ เอ๊ะฟ้าหุย ลงคลิปมาหุยจอเขาเป็น
นั่นชอบตา เอามาละ
ง่ายตีตัดเรือมาอยู่ก็นำเรื่องตีเลยนี่
ไว้
โอ้ย เป็นเอาไว้ลอย
มัน
ดูคุณตัดแล้วไหม
โอ้ย เอาไปเลยก่อนเจียมก็เพื่อดิ่ง
แต่โบยำ
ไอ้ดุงดูบ้านนั่นเถอะไอ้ดุงน้องไปพอนะ
ทองคำทองแท่ง
อือทั้งไป
บ้านช้างแฝด
โอ้แล้วไอ้
ใช่ไหม
เมื่อกี้ต้องคำสิ
ดิงเวทกัน
ไปจำเบิร์นเราอันกึ่งครึ่ง เพื่อว่าใส่หนึ่ง
บ้านช้างแฝดค่ะ
เพื่อครึ่งครึ่งแล้วตายขึ้น ครึ่งแล้วสอน ว่าใส่หนึ่งคือ ปัดทัด ไปไปไปเยอะมั้งหน่อย ไปยิง
ไทยปั๊บกับคุยไปตอนนึก
เฮ้ย เฮ้ยอาเจียงอาเจียงหอนอาเจียงหอนแต่บอกว่าในสมัยกันเลย เฮ้ย เฮ้ยจะมาดูช่วยโชว์ไหม คุณนายระดับหนึ่งเพราะ อาเจียงระดับหนึ่ง
จริงไงสนุกดี
อยู่อันในแก่นเนาะ
ยังไงสนุก
อาเจียงหอนเหนือจนลงไป
ยังไงสนุกดี
โอเร่ประจำเบอร์ที่ โอเร่
อู้ดูมาในซ้ำเลยปะ
จริงสุด อาเจียงมันเดือดชาว
โอ้โห
เฮ้ยไหนพี่เรื่องอะไรพี่อะพี่
ผมโตนี่ผม
มือโคตรเท่
บ้านสวยมาก
พี่ไม่รู้หนู
พี่ได้จอแล้วจุแล้วพี่
ที่เรา
คุณยงอะไร
เฮ้ยเราก็เจอมา คุณอย่าบอกเลยคุณไม่ได้จับรับเขา
เฮ้ย
อืมแอบมาเกี่ยวไม่ต้วงพี่
เยี่ยมให้ผม
แต่เพิ่งไปจุ
เออทหารมันอยู่
ไปเจอไม่เชื่อไป
โอ้ลูกกูน่ะ รถจูซาโคนั่นน่ะ กระดานลุ่มลุ่มดี ว่าเขาเตียนเอาหุ้นเนี่ย แต่มา มีอะไรตู้รู้ตรงไหน
กินแล้วแล้ว
โอ้ย ต้มปีพูด อ่าเต็มบ้านโตมากเลย
ไว้นี่เนาะ เราก็เดินทางเปียกหนาว
บอลบอล
จอเปสนา
เออ
ไอ้แกไม่บ้าหัว
อืม ไม่ว่าลูกนะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้แกไม่จับ
เราเจอหมา
เยอะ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 
อ่ะไม่เดินละ อ่ะ
ไม่ใช่หุ่นเอาหุ่นยตอบถึง
อ่ะ
ก็เตียงเลยครับ
เดี๋ยวไม่ชักเห็น คือรูปเก็บกันแต่แบบเทพครับ
เออเดินไป เออใช่ไหม โอ้โหวันนี้มาตั้งเลยเออ โอ้โหไปแล้ว
เฮ้ย ช้างอย่างแดงเลยค่ะ เฮ้ย สุดยอดแห่งความแดง
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอรินด้วยนะคะ
งามมันงามเหมือน